Lida Tarot สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคืนนี้นะก๊อฟก็จะมาทำ เป็นนิทานความรักก่อนนอนนะคะ ซึ่งก๊อฟเองก๊อฟก็ยังไม่รู้ว่า มันจะเป็น <laughs> หัวข้ออะไรอะนะ อันนี้คือก๊อฟก็อยู่ดีๆก็อยากทำอะนะคะ อยากจะแบบอ่านไพ่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่า เนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องราวที่ก๊อฟกำลังจะอ่านเนี่ยค่ะ จะไปตรงกับใครคนไหนนะ ก็ลองดูพลังงานแล้วกันนะคะ ว่าใครที่แบบมีพลังงานตรงกับที่ก๊อฟ อ่านทำนายออกมาเป็นเนื้อเรื่องเป็นเรื่องราวนะคะ ก็เดี๋ยวก๊อฟจะใช้ไพ่ มีไพ่ทาโร่นะคะ กับไพ่ออราเคิลนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก๊อฟจะแบ่งออกมาอย่างละครึ่งกองนะคะ อย่างละครึ่งแล้วก็จะอ่านแค่ครึ่งหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาต นะคะ ตัดไพ่เลยละกันเนาะ อันนี้นะคะ ก็ขอใช้กองนี้นะคะ เป็นในการอ่านกองนี้ขออนุญาตเก็บนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวไพ่ทาโร่นะคะ ส่วนไพ่ออราเคิลนะคะ ขออนุญาตตัดนะคะ ก็จะใช้อันนี้นะคะ เป็นการอ่านนะคะ อันนี้ขออนุญาตเก็บค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามา ดูกันเลยนะคะว่า นิทานความรักนะคะ ค่ำคืนนี้นะ จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ อันนี้ก็คือไพ่ที่ก๊อฟได้มีการ ตัดออกมาแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ ณ เวลานี้ คนที่คุณรัก คนที่คุณนึกถึง เขารู้สึกคิดถึงคุณ เขาอยากที่จะกลับมาขอโอกาสจากคุณ คนคนนี้เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณเอาออกจากหัวได้เลยสักวินาทีเดียว คุณยังตามหลอกหลอนเขาไปในทุกที่ทุกแห่งหน เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เขายังไม่สามารถที่จะลืมมันลงได้ เขาเองเขายังคงมีความรักให้กับคุณอย่างล้นเปี่ยม เขาเองสิ่งที่ผ่านมาไม่ว่าระหว่างคุณกับเขาจะเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นก็แล้วแต่ เขายังคงมีความมั่นคงให้กับคุณ เขายังคงให้คุณอยู่ ในความรู้สึกอยู่ในจิตใจ อยู่ในหัวเขาอยู่ตลอดเวลา เพราะคุณคือผู้หญิงที่ดีที่สุดสำหรับเขา คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ คุณเป็นผู้หญิงที่มีความเซ็กซี่ คุณมีความน่ารัก แล้วคุณมีความหนักแน่น เขาคนนี้ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเขากับคุณอาจจะมีปัญหาอะไรกันก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณทั้งคู่ ต้องจบลงไป คนคนนี้ เขาอยากจะบอกว่า เขาอยากที่จะมาใช้ชีวิตเป็นครอบครัวกับคุณ เขาอยากที่จะลงหลักปักฐานกับคุณ อยากที่จะสร้างความมั่นคงกับคุณในอนาคต ถึงแม้ว่าณเวลานี้ คุณกับเขาไม่สามารถที่จะมาอยู่ด้วยกันได้ คุณยังไม่สามารถที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันได้ ด้วยเหตุผลหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ซึ่งณเวลานี้ คนคนนี้มีแต่ความผิดหวัง เขาได้แต่ผิดหวัง เขาได้แต่รอคอย เขาได้แต่หยุดนิ่ง รอที่จะมามอบความรักให้กับคุณ รอที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าณเวลานี้ระหว่างคุณกับเขามันจะจบลงไปแล้ว ถึงแม้ว่าณเวลานี้ มันแทบจะมองไม่เห็นหนทางอะไรแล้ว แต่เขาก็ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่ง คุณกับเขา คงจะมีโอกาสได้กลับมาสานสัมพันธ์ คุณคงจะให้โอกาสกับเขาในวันที่เขามาขอความรักจากคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาต้องการที่จะให้ความรักระหว่างคุณกับเขา ประสบความสำเร็จ เขาต้องการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการที่จะให้คุณเป็นครอบครัวของเขา เป็นแม่ของลูก เป็นภรรยาของเขา เป็นพ่อของลูก หรือเป็นสามีของเขา เขาต้องการชัยชนะในความรักครั้งนี้ เขาต้องการที่จะมามอบทุกสิ่งทุกอย่าง มอบความรัก มอบความสุข ให้กับคุณ เพราะคุณคือแสงสว่างในชีวิตเขา เขาอยากที่จะมาเติมเต็มให้กับคุณ อยากที่จะมาเฉลิมฉลองกับคุณ อยากจะมีโอกาสที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณ ถึงแม้ว่าเวลานี้เขาได้แต่คิด คิดหาหนทางว่าเขาจะทำยังไง เขาถึงจะสามารถมาเริ่มต้นใหม่กับคุณได้ ไม่ว่าเขาจะเครียด เขาจะทุกข์กายทุกข์ใจมากขนาดไหน ไม่ว่าเขาจะนอนไม่หลับ กลางคืนเขารู้สึกเครียด เขารู้สึกปวดหัว เขารู้สึกเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เขาเอง เขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา ที่เขาไม่เคยให้ความยุติธรรมในความรักครั้งนี้กับคุณ เขาเสียใจ ที่เขาไม่เคยแสดงความรู้สึกที่จริง ที่ชัดเจนให้กับคุณ เขาเสียใจที่เขาไม่เคยให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ คนคนนี้เขายังอยากที่จะมาสานสัมพันธ์ อยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาได้แต่เฝ้ารอ รอคอยวันที่คุณจะให้โอกาสกับเขา วันที่เขาจะมีโอกาสได้มาพบมาเจอคุณ ไม่ว่าคุณและเขาจะมีระยะทางมาขวางกั้น ไม่ว่าเขาจะต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณ คนคนนี้เขาก็จะพยายามมาพบมาเจอคุณให้ได้ เขาอยากที่จะมาให้ความชัดเจน อยากที่จะมาเริ่มต้นสร้างครอบครัวกับคุณ แต่ณเวลานี้เขายังคงรอคอย เขายังคงรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันหมุนเวียนเปลี่ยนผันไป ณ เวลานี้เขาได้แต่เฝ้ารอ ได้พยายาม กับการที่เขาอยากที่จะมาเจอ มาให้ความมั่นคงถึงขั้นเป็นครอบครัว เขาอยากที่จะให้ความสุขความสมหวัง ให้ความสมบูรณ์พูนสุขกับคุณ เขาอยากที่จะมาให้ความมั่นคงกับคุณ ถึงแม้ว่าณเวลานี้ คนคนนี้ อาจจะทำให้คุณเสียใจ อาจจะทำให้คุณผิดหวัง แต่เขาเองเขาก็เสียใจไม่ใช่น้อย เขายังไม่สามารถที่จะหลุดออกมาจากพันธนาการครั้งนี้ได้กับความเจ็บปวดครั้งนี้ได้ เขาเองเขาก็เจ็บปวด เขาก็เสียใจกับสิ่งที่เขาได้กระทำคุณลงไป ไม่ว่าเขาจะเคยนอกใจคุณ หรือเขาเอาปัญหาต่างๆเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ หรือเขาเอาบุคคลที่สามไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นครอบครัวของเขา เข้ามายุ่งเกี่ยวในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ณ เวลานี้ เขาก็เจ็บปวดไม่ได้น้อยไปกว่าคุณ สิ่งที่เขาหวังไว้ เขาก็ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่ง จะมีการเปลี่ยนแปลง คุณและเขา คงจะมีโอกาสได้หมุนเวียนเปลี่ยนผันได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง มามอบความรักให้กับกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะตัวเขายังมีความมั่นคงให้กับคุณ และเขาบอกว่าณเวลานี้ เขาเองเปรียบเสมือนมันเป็นเวรเป็นกรรมที่เขาจะต้องมาเจอที่เขาจะต้องมาชดใช้ เพราะเขาก็ทุกข์ทรมานไม่น้อยไปกว่าคุณ เขาก็เสียใจไม่น้อยไปกว่าคุณ กับสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวด และเขายังคงหวังว่าเขาจะมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคุณเอง คุณก็อยากที่จะมอบโอกาส อยากที่จะให้อภัยกับเขา เพราะคุณเองคุณก็ไม่สามารถลืมคนคนนี้ได้ แต่สิ่งที่คุณและเขาแสดงออก คุณได้แต่ใส่หน้ากากเข้าหากัน คุณไม่เคยเปิดเผยความจริงให้รู้ ว่าคุณทั้งคู่มีความรักกัน คุณไม่เคยหันหน้าคุยกัน คุณไม่เคยเปิดใจคุยกัน คุณทั้งคู่ไม่เคยแสดงความรักความโรแมนติกให้เห็นซึ่งกันและกัน ทั้งๆที่คุณและเขามีความรักกันมากๆ ต่างคนต่างได้แต่กลับมารักตัวเองนะตอนนี้ ต่างคนต่างได้แต่กลับมาฮิวความรู้สึก อยู่กับครอบครัว อยู่กับครอบครัว อยู่กับเพื่อน อยู่กับสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุข คุณทั้งคู่ได้แต่เฝ้าวิงวอนอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นคู่ชีวิตเป็นคู่ครองกันอีกครั้ง และคุณกับเขานั้นนึกไว้เสมอว่าคุณทั้งคู่คือ soulmate คือคู่แท้ เป็นคู่ที่มาจากอดีตชาติ และคุณยังมีความเชื่อมั่นว่าสักวัน คุณกับเขาจะมีโอกาสที่จะได้มาแสดงความรัก ความรู้สึกกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ณเวลานี้ คุณต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเอง ต่างคนต่างไปทำในสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุข ต่างคนต่างไปทำในสิ่งที่คุณทำแล้วมันทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ในไม่ช้า คนคนนี้ เขาจะมามอบความรักความรู้สึกถึงขั้นลงหลักปักฐานขอคุณแต่งงาน เพราะคุณกับเขามีแรงดึงดูด มีความรู้สึกที่ดีต่อกันมากๆ คุณไม่สามารถที่จะลืมกันได้ ณ เวลานี้ สิ่งที่คุณทั้งคู่ทำได้คือการหันมารักตัวเอง ปลดปล่อยสิ่งที่คุณ เคยทำอะไรที่ไม่ดีต่อกัน ให้มันลืม ให้อภัยต่อกัน คุณได้แต่ปลดปล่อยพลังงานแย่ๆออกไป และหันมาให้ความสุขกับตัวเอง ถึงแม้ว่าณเวลานี้ คุณทั้งคู่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมาสานสัมพันธ์ แต่คุณทั้งคู่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกัน ยังคงมี passion ต่อกัน ยังอยากที่จะมีกันและกัน ยังอยากที่จะแสดงความรักให้เห็นกัน ซึ่งในไม่ช้านี้ คนคนนี้จะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณ เพราะเขาคือรักแท้ของคุณ เขาคือ True Love คุณทั้งคู่จะได้กลับมาเป็นรักแท้ เป็นทั้ง soulmate และเป็นทั้ง True Love คนคนนี้เขาจะกลับมาขอคุณแต่งงานถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานเป็นครอบครัวได้ ในอนาคต อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะ ความรักเป็นนิทานความรักของคุณกับคนที่คุณรัก นะคะ จุดจบค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะคะ คนกองนี้ คุณกับเขาอาจจะมีระยะห่างกัน ใครบางคนอาจจะทำให้รู้สึกเจ็บปวด อาจจะไปมีคนที่สาม บุคคลที่สาม อาจจะเป็น third party หรือเป็นเพื่อน หรือเป็นพ่อแม่พี่น้องก็ได้ที่ไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้ หรือคนคนนี้อาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้วที่ผ่านมา อาจจะมี choice อาจจะมีตัวเลือก และคนคนนี้อาจจะมีในเรื่องของระยะทางที่ห่างจากคุณ ทำให้ปัญหาและอุปสรรคทั้งหมด ทำให้คุณทั้งคู่ต้องเกิดการแตกหัก ต้องเกิดการจบ และเลิกลากันไป แต่ในไม่ช้า very soon นะคะ จักรวาลจะนำคนคนนี้กลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะคุณทั้งคู่เป็น soulmate และเป็น true love เป็นรักแท้ เป็นคู่แท้ที่คุณจะได้มาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข คุณจะได้มาอยู่เป็นครอบครัว คุณจะได้กลับมาแต่งงานกันในอนาคตนะคะ ก็ขอให้สมหวังดังคำทำนายของไพ่นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะ